มันเยอะจนกระทั่งที่ มันมันมันสับสนในวิธีการกลับไปสอนที่บ้านก็ยังสับสนเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ เอฟ เนี่ยมันอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านมันอยู่ที่บ้านใช่ไหมทุกครูครูทุกคนจะเป็นว่าเออมันอยู่ที่บ้านมันมันอยู่ที่มันเออมันอยู่ที่คลาสกันแล้วแหละ เออแล้วทีนี้ก็แบบมันก็เลยกับเนี่ยอันเนี้ยมามันคือเสน่ห์ของความเป็น เอ เอฟ เสน่ห์ของ เอ เอฟ สิบ ซึ่งเราเพิ่งเข้ามา ครูโรจน์เพิ่งเข้ามา ก็อันนี้แหละมั้งเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์ซึ่งแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งเลยครูโรจน์ไม่ได้ไม่ได้พูดที่อื่นเลยว่า สองปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้าที่มาถึงวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ครูโรจน์แย่มากเลยดาวมากๆในด้วยเรื่องบางอย่างในเรื่องของชีวิตของตัวเองดาวจนกระทั่งที่ว่าแบบ ไม่อยู่เลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย นี่เธอเชื่อไหมว่าเธอเนี่ยเติม
เติมเต็มจริงๆเติมจริงๆเลย
ได้ลองได้
ขอบคุณมาก
ครับ
พี่โดครับสวัสดี
ผู้ใหญ่ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
เอาผู้ใหญ่พูดคนสุดท้ายจะได้พูดน้อยสุด
บอกไปแล้วว่าเยิน
เดิน
<laughs> คือเสน่ห์ อืม จริงก็คงเป็นคล้ายๆกันทุกคนนะคะว่า คือตอนนั้นเคยดู เอ เอฟ แบบจำได้เลยเคยเล่าให้ฟังด้วยว่ามีวันหนึ่งนั่งกลับมาบ้านจากทำงานเหนื่อยมากเบื่ออยากจะเลิกทำทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วก็มีแก๊งน้อง like เนี่ย เอ เอฟ แหละก็ร้องเพลงจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าอะไรเงี้ยฉันจะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟเราก็นั่งดูแล้วเราแบบ มันอยากมาอยู่กันจริงเหรอวะ นั่นคือคำถามในใจที่เกิดขึ้นมันแบบ มันไม่ได้ง่ายแล้วมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะ อันนั้นคือตอนนั้นนะภาวะที่รู้สึกขึ้นแต่แบบ พอเห็นเขา เขาก็ร้องกันอย่างมุ่งมั่นมากเลยอะเราก็เลย เออ เราคนที่อยู่ตรงนี้แท้ๆ กับแบบเบื่อไม่อยากจะทำ เราที่แบบรู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้ดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็ จะไปทำอย่างอื่น ก็เลย คือจำได้ไหมตอนนั้นเคยบอกว่า never mind the talent just work hard ตรงนั้นโชคดีเกิดมาเป็นคน มีพรสวรรค์เรื่องเนี้ย แต่ไม่อยากทำ บ่อยมากที่รู้สึกแบบโดนัทไปทำอย่างอื่นเถอะเลิกแล้วไปทำอย่างอื่นเป็นโรคจิตไม่รู้ทำไมจริงๆแล้วพอวันนั้นที่นั่งดูแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย โดนัทมันมีคนที่อยากทำต้องเยอะแยะ เราเกิดมาโชคดีมีตรงเนี้ยแต่พี่โง่เรื่องอื่นนะ นึกออกว่าพี่แบบเรียนไม่เก่ง โง่คณิตศาสตร์มากไม่ได้เรียนได้เกรดดีเลยอะไรคือเรียนปกติอะ แต่เรามีตรงเนี้ยเราไม่อยากทำ พอเห็นน้องเขาก็เลยรู้สึก เออมัน มันเห็นความตั้งใจอะเราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่ง ผ่านไปแล้วจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ฟังเพลงนี้ เป็นร้อยรอบแล้วอะ เมื่อกี้พี่จะเสริมคุณโรจน์คุณโรจน์เล่าให้พี่ฟังว่า คุณโรจน์นอนไม่หลับ เลย เป็นช่วงแรกๆหรือว่าวีคไหนที่โจทย์มันยากๆคุณโรจน์ไม่นอนเลยอะไรเงี้ยพี่ก็เล่าว่าหนูเหมือนกันเลยอะทุกวันนี้บางคืนหนูยังแบบฝันถึงสวัสดีว่ารันทรูอยู่เลยอะ เราจะแก้อะไรบ้างอะไรเงี้ย มัน ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบผูกพันหรือถึงอะไร แต่ว่าเสน่ห์มันคงคงอยู่ที่แบบ ความตั้งใจของคนนะคะแล้วมันดันไม่ใช่แค่ความตั้งใจของน้องๆทั้งยี่สิบสี่คนนะมันเป็นความตั้งใจของเทรนเนอร์ทุกคน หลังบ้านมันก็ยังมีเรื่องโอ้สารพัดมัน ทีมงานทุกคนมีความตั้งใจ ที่จะทำตรงนี้ด้วยกันอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดแรงขับเคลื่อนบางอย่างที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่พี่รับปากจะทำรายการนี้ตั้งแต่ต้นทั้งทั้งที่จริงๆมันห่างไกลจากพี่มากเหลือเกินอย่างเงี้ย เพราะพี่รู้สึกว่า พี่เชื่อว่าพี่อาจจะ สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือทัศนคติดีๆบางอย่าง ให้กับ น้องๆเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาในวงการได้ คือเด็กมันเยอะมากอะแล้วฉาบฉวยมันก็เยอะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเราแบบสามารถแบบ ปลูกจิตสำนึกเล็กๆให้น้องๆได้อะไรเงี้ยมันคงดีอะ แล้วก็ ถูกพวกเราทุกคน ทำให้พี่รู้สึกดีแล้วก็มีความสุข มากในสิ่งที่พวกเราช่วยกันทำมันด้วยกันตลอดมันไม่ใช่แค่เราเรียนรู้จำได้ไหมวันเปิดบ้านพี่บอกว่าพี่ก็เริ่มจากศูนย์ เราก็เรียนพร้อมกับพวกเรานี่แหละ ก็ ขอบคุณทุกคนเหมือนกัน อืม เนาะ สู้เขาอยากให้ใครเขามาถามว่าเรียน acting กับใครแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย <laughs> ส่งบิลไปเก็บ ให้ตอบว่าเรียนกับพี่ล่มนะ <laughs> เราตัดไป comedy เดี๋ยวจะร้องไห้ไปกันใหญ่
เออเราเน้น comedy ค่ะ
อ่าของเราเน้น comedy อายาย